สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มี New Vespa นะครับเข้ามาให้เราทำการติดตั้งกล่อง shiftpro นะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้นะครับลูกค้าได้ไปทำถ้อยเสียนะครับแล้วก็มีการปรับแต่งในส่วนของตัวเรือนลิ้นเร่งนะครับจึงทำให้รถเนี่ยนะครับมีอาการสะดุดนะครับเนื่องจากว่าส่วนผสมนะครับของ เอ่อรถคันนี้เนี่ยไม่มีความสมบูรณ์นะครับ ฉะนั้นลูกค้าก็เลยให้เราเข้ามาทำการติดตั้ง shiftpro นะครับและทำการปรับจูนเพื่อแก้อาการ ส่วนผสมที่ไม่สมบูรณ์นะครับเราได้ทำการเอา ตัว Vespa คันนี้นะครับมาทำการขึ้นบน Dyno Test นะครับแล้วก็ทำการวัดในส่วนของค่า เอฟ อาร์ นะครับแล้วก็ได้ทำการปรับจูนนะครับโดยใช้ shiftpro นะครับเราใช้โทรศัพท์มือถือนะครับในการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับในการปรับจูนส่วนผสมนะครับซึ่งสามารถที่จะทำการปรับส่วนผสมของน้ำมันเนี่ยให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากว่า ในรถหัวฉีดเนี่ยนะครับเมื่อทำการปรับเปลี่ยนอะไหล่ไปแล้วนะครับมีส่วนผสมที่ไม่เพียงพอเนี่ยบางครั้งเนี่ยเมื่อเราทำการปรับเปลี่ยนในส่วนของหัวฉีดเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ส่วนผสมนั้นก็ยังไม่เพียงพอนะครับก็อาจจะหนาเกินไปนะครับหรือว่าอาจจะบางเกินไปนะครับฉะนั้นก็ จึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้อง เอาอุปกรณ์เนี่ยตัว shiftpro เนี่ยเข้าไปติดตั้งนะครับเพื่อทำการปรับจูนได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะส่งผลทำให้รถนั้นมีอัตราเร่งการตอบสนองที่ดีขึ้นนะครับและรถก็จะมีในเรื่องของความประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถดึงศักยภาพของเครื่องยนต์เนี่ยออกมาได้ ดีแล้วก็สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการปรับจูนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เอารถคันนี้นะครับไปลองให้ลูกค้าเนี่ยทดลองขับดูนะครับว่ามีความแตกต่างจากก่อนที่จะทำการติดตั้งเนี่ยนะครับไปในทิศทางใดนะครับแล้วก็มีฟีลลิ่งในการขับขี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ครับได้ครับโอเคครับ
โอเคแล้ว
ครับผม
ก่อนหน้าเป็นไงครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อนก็ได้ครับ
มันสะดุดอะครับ
รถไปทำอะไรมาก่อนหน้า
คือเราเปลี่ยนเราสับกับเพื่อนนะครับสับว่าสับท่อก็สับเรือนมาเรือนล้วง
อ่าก็คือเปลี่ยนเป็นเรือน
แล้วก็เปลี่ยนลิ้นครับ
เปลี่ยนลิ้น
ครับ
อ่าเปลี่ยนลิ้นเร่งเรือนล้วงเป็นเรือนลิ้นเร่งล้วงมานะครับแล้วก็เปลี่ยนถ้อยเสีย
ครับผม ครับ
นะครับแต่ว่าพวกระบบน้ำมันหัวฉีดอะไรเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
เราไม่ได้ทำครับ
คราวนี้พอเปลี่ยนไปแล้วรถมีอาการเป็นไงบ้าง
มันสะดุดอะครับมันบิดมันมันบิดแล้วมันไม่ไปแล้วมันคอยจะกระชากรถตลอดอะ
กระชากรถตลอดเลย
ใช่ครับแล้วเวลาเราออกมันจะสะดุดสะดุด
อืม
มันมันรอรอบอะครับ
ครับคราวนี้หลังจากติดตั้ง
ครับ
shiftpro จูนน้ำมันไปให้มันมันมันสมบูรณ์มากขึ้นเนี่ย
ครับ
หลังจากไปทดลองขับในรถเป็นยังไงบ้าง
ก็อัตราเร่งดีขึ้นครับ
เปิดคันเร่งมาเลยไหม
คือ มาเลยครับก็ก็ขึ้นไม่มีสะดุดไม่มีนะครับครับ
ไม่มี ไม่มีอาการสะดุดเลย นะครับรถดึงแรงขึ้น
ครับ
ใช่ไหมครับเดินลึกเดินแรงขึ้นใช่ไหม
ครับ ครับขึ้นเร็วกว่าเก่า
ขึ้นเร่งกว่าเก่านะครับโอเคก็เดี๋ยวก็อาจจะไปไล่อะไรเพิ่มเติมได้ในส่วนของตัว
ครับ ได้
shiftpro เนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะ ปรับจูนได้นะครับ
ครับ
สามารถใช้โทรศัพท์มือถือในการปรับในการปรับจูนน้ำมันเชื้อเพลิงได้
ครับ
คราวนี้คือหลังจากนี้ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยไปปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมเช่นไปเปลี่ยนหัวฉีดเปลี่ยนน้ำมัน
ครับ
นะครับหรือไปทำ เรือนเร่งหรือถ้อยเสียเพิ่มเนี่ยลูกค้าก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยในการปรับจูนกล่อง
ครับ
ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ